ปล่อยหยัง ปล่อยใน สวน คอกไก่ บรรยากาศบ้านนอกยามมื้อเช้าค่ะ อีพ่อ อีพ่อสิพาไป ตัดผักคะน้าไปผัด
โอ้โหกูเนา แย่บ่จับนี่ บ่ดก ดกไปนี่ ไป
โอ้ยบักมี่บักมี่
ไปหมาห้างปีนี้ใหญ่ได้ปี
ลำ ลำไยกับกำลังเป็นหมากค่ะ โอ้ยบักมี่บักมี่
นี่นี่ จับห้าง นี่นี่แค่นี้
บักมี่กำลังไง มันขนาดย่ายปลูกไว้งามงามค่ะแล้วบางใบบางแง่แต่อ่อนซ่อนให้เออ
ตัดออกใส่ตัดเอาลำต้นอยู่
จ้ะตัดเอาถ้าเขาตัดเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้าตัดเอามันสิแตกมันแก่แล้วเขาก็กินไปแล้วก็เอาตัดเทิงๆประมาณนี้พอ ไก่พี่น้อง โอ้กำลังพ่อมันพ่อกินไปนะพ่อพ่ออันนั้นไปไหน หน่อยอยู่แมันบ่
หยัง
ไก่ช่วงนี้มันหน่อยอยู่แมันบ่
มันก็มันใหญ่จ้ะมัน นี่ก็มันใหญ่เนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อสามสี่ตัวหกตัว
โอ้บักนาวก็เป็นหมากแต่หมากหน่อยแท้
เออมันน้อยมันกินมันมันบ่ได้ดอก
ฮะ
แต่มันน้อยดอกมันบ่ได้ดอก
เป็นยังครับบักแดงไก่ตีบ่
อืม
<laughs> เอาว่าสิอยากกินต้มไก่อยู่ไหม
เออ นี่เด้ไปนี่เด้ มันใหญ่นี่
<laughs> พี่น้องที่พ่อสิต้อยบักผ้าให้ โอ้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 
มันยาว
โอ้ย มันยาวโพดติไม่สาว
ยาว
อันนี้ลูกสิต้อย อึ๊บ เอาเหม็นขึ้นมาทางนี้ดีแท้ โอ้ อ๊บโอ้แตก อึ๊บ อึ๊บ เก่งแท้ว่า
ตัวนี้ล่ะ
โอ้ยมากน้อย โอ้ เอากระตาอันกระตากระแตกแล้วแม่บัดนี้ มาพ่อ ไม่ได้ละ
โอ้ย มันบ่หมดดอก มันสิตกหิวบ่ได้พูดมือ
ถ่ายรูปกัน
เป็นเรื่องมันเป็น
มะพร้าวที่ เขาที่พัดต่อไป เว้ยหวาน ก็เป็นการผัดคะน้าใส่หมูสามชั้นแบบง่ายๆ แบบบ่ใส่พริก เพราะว่าเพื่อเด็กน้อยกินนำได้ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ